ดูดวงผู้ชายสายเปย์
ดูดวง ผู้ชายสายเปย์
อินทภาสเสวยภูมิปาโลฤกษ์นวางจันทร์
อินทภาสเสวยภูมิปาโล
ดวงนี้จึงเหมาะแก่การทำธุรกิจการค้าพาณิชย์
ฤกษ์นวางจันทร์ ดวงนี้จึงเหมาะแก่การทำธุรกิจ
เป็นข้าราชการ
การค้าพาณิชย์
หลักอินทภาสนี้สถิตภพพันธุ
เป็นข้าราชการ หลักอินทภาสนี้สถิตภพพัน
ก็ถูกต้องเลยเพราะเจ้าชะตาเป็นคน
ก็ถูกต้องเลยเพราะเจ้าชะตาเป็นคน
มีหลักทรัพย์มาก มีงานเสริม
มีหลักทรัพย์มาก
ค้าขายรถยนต์ได้กำไรงามทีเดียว
มีงานเสริม ค้าขายรถยนต์ได้กำไรงามทีเดียว
เพราะหลักอินทภาสเป็นสิบให้คุณหนุนลัคนา
เพราะหลักอินทภาสเป็นสิบให้คุณหนุนลัคนา
ส่งลูกนวางจันทร์ไปเป็น
ส่งลูกนวางจันทร์ไปเป็น
บาทจันทร์เสวยจตุรฤกษ์
บาทจันทร์เสวยจตุรฤกษ์
ตรียางอังคารพิษนาค นวางศุกร์
ตรียางอังคารพินาค
บาทจันทร์เป็นสิบเอ็ดก็ให้คุณหนุนลัคนาเช่นกัน
นวาง บาทจันทร์เป็นสิบเอ็ด ก็ให้คุณหนุนลัคนาเช่นกัน
แต่จันทร์เป็นลูกนวางอินทภาสที่ถูกส่งมา
แต่จันทร์เป็นลูกนวางอินทภาสที่ถูกส่งมา
กุมกับดาวเดชราหูในภพสหัชชะ
กับดาวเดชราหู
ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนใจคอกว้างขวาง
ในภพสหัชชะ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคน
มีเพื่อนฝูงมากมาย
ใจคอกว้างขวาง
แต่ดาวคู่จันทร์ราหูในภพนี้เป็นคู่หนี้สิน
มากมาย แต่ดาวคู่จันทร์ราหูในภพนี้
จันทร์เป็นดาวอริบวกพันธุเศษ
จันทร์เป็นดาวอริ
ราหูเป็นดาวจิตใจบวกลาภเศษ
ราหูเป็นดาวจิตใจบวกลาภเศษ
มีทั้งเพื่อนดีและเพื่อนที่แฝงมาหวังผลประโยชน์
มีทั้งเพื่อนดีและเพื่อนที่แฝงมา
เจ้าชะตาก็หมดไปเยอะเหมือนกันกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเที่ยวเตร่สุรานารี
เจ้าชะตาก็หมดไปเยอะเหมือน เที่ยว
ทำรายได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีเหลือ
สุรานารี ทำรายได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีเหลือ
เพราะจันทร์ลูกนวางอินทภาสถูกพิษนาค
เพราะจันทร์ลูกนวางอินทภาส
ราหูก็มาถูกพิษนาค
นาค
เจอกันในทลิตโทฤกษ์แปลว่าลำบากเป็นหนี้เป็นสิน
ราหูก็มาถูกนาค เจอกันใน ฤกษ์ แปลว่าลำบาก
ได้มาเท่าไหร่ก็รั่วออกเป็นว่าเล่น
เป็น ได้มาเท่าไหร่ก็รั่วออกเป็นว่า
องศาของจันทร์ราหูใกล้กันมากก็ลดคุณภาพลง
องศาของจันทร์ราหูใกล้กันมากก็ลดคุณภาพ
ดาวจันทร์เป็นมหาจักร ดาวราหูเป็นเดช
ดาวจันทร์เป็นมหาจักร
ก็คุณภาพลดเหลือประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
ดาวราหูเป็นเดช ก็คุณภาพลดเหลือประมาณ
แต่ก็ยังส่งผลให้เจ้าชะตามีตำแหน่งหน้าที่การงาน
แต่ก็ยังส่งผลให้เจ้าชะตามีตำแหน่ง
มีรายได้จากธุรกิจเป็นล่ำเป็นสันอยู่เพราะฤกษ์ไม่เสีย
หน้าที่การงาน มีรายได้จากธุรกิจเป็นล่ำเป็นสัน
เสียแต่ดาวอังคารตรียางพิษนาค
เสียแต่ดาวอังคาร
ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าการให้โทษแก่เจ้าชะตา
ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าการให้โทษแก่เจ้าชะตา
เป็นดาวมนตรีบวกกัมมะบวกสหัชชะเศษ
เป็นดาวมนตรีบวกกัมมะ
ไปสถิตภพวินาศนะบวกกัมมะเศษ
สหัชชะเศษ ไปสถิตภพวินาศนะบวกกัมมะเศษ
ทำให้ ในอนาคตจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกับพรรคพวกเพื่อนฝูง
ทำให้ ในอนาคตจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกับ
ผู้ใหญ่
พวกเพื่อน
การงานเสียหาย
ผู้ใหญ่
งานเอกสารสัญญา
การงานเสียหาย
การบัญชีมีปัญหา
งานเอกสารสัญญาการบัญชีมีปัญหา
เป็นคดีความ หรือมีการ
เป็นคดีความ
ฉ้อโกงเกิดขึ้นในอนาคตได้
หรือมีการ ฉ้อโกง
โดนดาวพุธกาลีซึ่งเป็นดาวทรัพย์สินและรายได้เสริมเข้ามาทับสนิทนวางเป็นอังคารพุธคู่ศัตรูกัน
ในอนาคตได้ โดนดาวพุธกาลีซึ่งเป็นดาวทรัพย์สินและรายได้เสริมเข้า ระวางเป็นอังคาร
ทำให้เกิดความเสียหาย
คู่ กัน
สูญเสียรายได้ และทรัพย์สินถูกยึดในอนาคตได้
หาย เสียรายได้ ทรัพย์สินถูกยึดในอนาคตได้
อีกปัญหาหนึ่งคือ ดาวพุธกาลีเป็นตัวแทนของลูกในเรือนก็โดนมฤตยูทับดาวพุธถูกส่งไปทับดาวอังคารอีก
อีกปัญหาหนึ่ง ดาวพุธกาลี แทน ในเรือนก็โดนมฤตยูทับดาวพุธถูก
สรุปแล้ว
ทับดาวอังคาร
เขาต้องเหนื่อยเสียเงินเสียทองกับลูกอีกมากกว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่นั่นเอง
สรุปแล้ว เขาต้องเหนื่อยเสียเงินเสียทองกับลูกมากกว่าเขาจะโต
คราวนี้
นั่นเอง
เหลียวไปดูที่ลัคนาเสวยเทวีบูรณ
คราวนี้ เหลียวไปดูที่ลัคนาเสวยเทวีบูรณ
ฤกษ์ตรียางพุธพิษครุฑ
ฤกษ์ตรียางพุธ
นวางเสา ส่งดาวพุธไปเป็นกาลีทับดาวอังคาร
นวางเสา ส่งดาวพุธไปเป็นกาลีทับดาวอังคาร
ก็ความหมายเดิมดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น
ก็ความหมายเดิม
ส่งลูกนวางเสาไปเสวยทลิตโทจตุรฤกษ์
มาแล้วข้างต้น ส่งลูกนวางเสาไปเสวย
ตรียางพฤหัสพิษครุฑ
จตุรฤกษ์ ตรียางพฤหัส
นวางจันทร์ซึ่งบาทจันทร์ด้านบนโดนพิษนาคอยู่แล้วความหมายดังเดิมข้างต้น
นวางจันทร์ซึ่งบาทจันทร์ด้านบนโดนนาคอยู่ แล้วตาม
เมื่อลัคนาก็โดนพิษครุฑ
ข้างต้น
ลูกนวางเสาถูกส่งไปโดนพิษครุฑดาวพุธจึงเป็นดาวเจ้าการให้โทษแก่เจ้าชะตาแน่นอน
นาก็โดน ครุฑ ลูกนวางเสาถูกส่ง ดาวพุธ ดาวเจ้าการให้โทษแก่เจ้าชะตา
ซึ่งในพื้นดวงเป็นดาวกาลี
ซึ่งในพื้นดวงเป็นดาวกาลี
ดาวพุธหมายถึง สมอง สติปัญญาการสื่อสาร
ดาวพุธ สมอง สติปัญญาการสื่อสาร
งานเอกสาร การบัญชี
งานเอกสาร
สัญญา
การบัญชี
ข้อกฎหมาย การสมาคม
สัญญา ข้อกฎหมายการสมาคม
การประชาสัมพันธ์เมื่อโดนพิษเรื่องเหล่านี้ก็เสียไปหมดนั่นเอง
การประชาสัมพันธ์เมื่อโดนพิษเรื่องเหล่านี้
ดาวเสาร์ที่ไปโดนพิษครุฑตรียางพฤหัสซ้ำนั้นก็ส่งผลให้ลาภผลเงินทอง
นั่นเอง ดาวเสาร์ที่ไปโดนพิษครุฑ ตรียาง นั้น ก็ส่งผลให้
ได้มาเท่าไหร่ก็รั่วออกหมดเป็นว่าเล่น
ทอง ได้มาเท่าไหร่ก็รั่วออก
ดาวเสาร์พักองศาตอนเกิดเสวยทลิปโทฤกษ์
ว่าเล่น ดาวเสาร์พักองศาตอนเกิด
มีตำแหน่งประ
สวยผลิตโทฤกษ์
ในภพความรักคู่ครอง
มีตำแหน่งพระ
จึงมีคู่ที่มีความรู้ความสามารถด้อยกว่าตน
ความรัก ครอง มีผู้ที่มี ความรู้ความสามารถด้อยกว่าตน
ทั้งพื้นฐานฐานะครอบครัวของคู่ครองก็ด้อยกว่าตน
ทั้งพื้นฐานฐานะครอบครัวของ
ดาวเสาร์นี้เล็งลัคนาเป็นจุดเสียในเรื่องความรักคู่ครองสุดท้ายเจ้าชะตาก็ยอมรับว่า
ก็ด้อยกว่าตน ดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นจุดเสียในเรื่องความ ครองสุดท้ายเจ้าชะตาก็ยอมรับว่า
ได้เลิกกับภรรยาคนเก่าไปแล้ว
ได้เลิกกับภรรยาคนเก่าไปแล้ว
ตัวเองเป็นคนเลี้ยงดูลูกเอง
ตัวเองเป็นคนเลี้ยงดู
ดวงนี้อินทภาสเป็นเกณฑ์หายนะชะตา
ดวงนี้อินทภาสเป็นเกณฑ์หายนะชะตา
บาทจันทร์เป็นเกณฑ์หายนะชะตาแต่ทั้งอินทภาสและบาทจันทร์ก็ให้คุณหนุนลัคนา
บาทจันทร์เป็นเกณฑ์หายนะชะตา แต่ทั้งอินทภาสและบาทจันทร์ก็
ให้เจ้าชะตามีการงาน มีตำแหน่งใหญ่
ให้เจ้าชะตามีการงาน
มีธุรกิจเงินทองสะพัด
ใหญ่ มีธุรกิจ
เหลียวไปดูดาวจันทร์ที่เป็นมหาจักรนั้นก็เป็นดาวอริ
ทองสะพัด เดี๋ยวไปดูดาวจันทร์
แปลว่าการบริหารดอกเบี้ยหนี้สิน
นั้น ก็เป็นดาวอริแปลว่าการบริหารดอกเบี้ยหนี้สิน
การปล่อยทรัพย์สินให้เช่า การออกดอกเบี้ย
การปล่อยทรัพย์สินให้เช่า
องศาดาวจันทร์ไปเป็นอุดในภพพันธุ
การออกดอกเบี้ย องศาดาวจันทร์เป็น
ดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุบอกสุภะ
ภพพันธุ ดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุ
องศาชี้ไปที่ภพการเงิน
พระ
ตำแหน่งอุด
องศาชี้ไปที่ภพการ
ส่วนดาวการงานอังคาร
อุ
องศาไปเป็นเกษตรหมายความว่าเขาจะมีทรัพย์สิน
ส่วนดาวการงานทาง องศาเป็น หมายความว่าเขาจะมีทรัพย์สิน
บ้านรถ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์
บ้านรถ
เพื่อปล่อยให้เช่ามาก
อสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยให้เช่ามาก
ทั้งหมดนั้นจะหมุนมาเป็นเงินให้เขาไปผ่อนเงินกู้ธนาคารแล้วซื้อทรัพย์สินชิ้นต่อไปได้
นั้นจะหมุนมาเป็นเงินให้เขาไปผ่อน และซื้อทรัพย์สินชิ้นต่อไปได้
เรื่อยๆ เขาจะทำแบบนี้เป็นการเป็นงาน
เรื่อยๆ
เป็นอาชีพที่มั่นคงสำหรับเขาไปในอนาคต
เขาจะทำแบบนี้เป็นการเป็นงานเป็นอาชีพที่มั่นคง
และเกณฑ์หายนะชะตานั้นมองว่า
อนาคต เกณฑ์หายนะชะตานั้น
เขาอาจจะเกษียณตัวเองแล้วตกทอดธุรกิจไปให้รุ่นต่อไป
มองว่า เขาอาจจะเกษียณตัวเองแล้ว ทอด
ส่วนเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในยามปลายเพราะ
ส่วนเขาก็ใช้ชีวิตอย่าง
ดาวพฤหัสของเขาเป็นเกษตรในมหัทธโนฤกษ์ทำให้เขามีปัญญาแล้วหาทางออกให้กับชีวิตคือความสงบสุขนั่นเอง
ในยามปลายเพราะ ดาวพฤหัสของเขาเป็นเกษตรใน ทำให้เขามีปัญญา หาทางออก ความสงบสุข